สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมชัยทัศน์สอพองครับ ทีมงานรักบ้านเกิด .com นะครับ วันนี้พาผู้ชมนะครับมากันที่ตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ มาพบกับทางคุณพ่อบุญเที่ยงพลทองสถิตนะครับป่าชาวบ้านครับที่มีองค์ความรู้แล้วก็เทคนิคดีๆนะครับนำมาฝากกัน สวัสดีครับพ่อบุญเที่ยงครับ
ครับครับสวัสดีครับคุณชัยทัศน์ครับ
พร้อมให้ข้อมูลกับทางทีมงานรักบ้านเกิด .com นะครับ
ครับพร้อมที่จะให้ข้อมูลนะครับเพื่อเป็นให้ความรู้เป็นวิทยาทานแก่
ครับ
ชุมชนต่อไปครับ
ครับ วันนี้พ่อบุญเที่ยงจะมาสาธิต การปลูกข้าวโยนกล้าเพื่อให้ระยะการแตกรากดี
ครับ
นะฮะครับต้องถามว่าในส่วนของเทคนิคตรงนี้นะฮะคุณพ่อมีขั้นตอนวิธีการยังไงบ้างครับ
คือในการที่จะทำนาให้มันได้ผลผลิตสูงลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะครับ
ครับ
เราต้องเตรียมดินเตรียมพันธุ์กล้าที่จะมาทำพันธุ์ข้าวที่ดีแล้วก็คัดสรรมาอย่างดีแล้วคือเป็นข้าวที่ปลอดสารแล้วก็มาก่อนที่เราจะมากล้าเราต้องแช่น้ำหมัก
อืม
แล้วก็มีน้ำส้มควนนะครับ
ฮะ
แช่ก่อนแล้วก็มาตามภูมิปัญญาของท้องถิ่นที่เราเคยทำมา หลังจากนั้นก็มาลงแปลงเพาะนะครับเพาะกล้าให้มันได้ระยะประมาณสัก13วันถึง15วัน
ฮะ อืม
นี่ครับมันจะได้
ครับ
พอดีเลยนะครับถ้าเราทำครับมันจะพอดีประมาณคืบหนึ่ง
ครับ ความสูงจะประมาณ1คืบ
ครับนะครับแล้วรากก็จะพอดีนะครับรากก็กำลังจะนั่นพอดีนะครับ
ครับทีนี้มากันที่ระยะการปลูกข้าว
ครับ
นะฮะพ่อใช้ช่วงเวลาอย่างไรฮะ
คือระยะปลูกข้าวที่ดีก็ช่วงสิงหากันยาตุลาพฤศจิกายนนะครับ
ครับ อืม
อายุข้าวถึงจะ ไม่เกิน130วันอย่างหนักที่สุด
ครับ
คือช่วง
เทคนิคที่ดีก็คงจะต้องเป็นช่วงปลูกวันแม่เกี่ยววันพ่อถูกไหมฮะ
ครับ ครับเกี่ยวพ่อนะครับเป็นช่วงที่เหมาะสมกับสภาพ
ครับ
ดินฟ้าอากาศ
เอาละครับเรามากันที่แปลงนาสาธิตนะครับคุณพ่อจะทำการโยนกล้าให้พวกเราดูครับ
นะครับ
นี่ครับ คือไม่ต้องโยนสูงใช่ไหมฮะพ่อบุญเที่ยง
ครับ นี่ครับกะว่าพอดีเลยครับ
ฮะ เห็นบางเทคนิคนี่โยนท่วมหัวเลยนะครับ โยนแบบนี้นี่มันจะได้
มันจะพอดีเลยครับ
ช่วยอะไรกับ
ครับ
กล้ากับข้าวบ้างครับ
คือรากมันจะไม่ลงลึกครับนี่ครับ รากมันจะไม่ลงลึกมันจะพอดีเลย
อืม ครับ
เราก็กะระยะได้เลยครับ
ระยะก็จะประมาณสักคืบกว่าๆนะฮะ
ครับ ครับ อีกอาทิตย์หนึ่งมันก็จะขึ้นตรงเลยครับนี่
ครับ
ครับไม่ต้องห่วงว่ามันจะไม่ขึ้น
การแตกรากจะรวดเร็วมาก
ครับรวดเร็วประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ฟื้นง่าย
ครับมันจะขึ้นดึงขึ้นเลยครับ
ฮะ สูตรต่อแปลงนี่ขนาดไหนครับพ่อ
สูตรต่อแปลงใช่ไหมครับ
ครับ
ก็เราจะทำเป็นขนาดกว้างสัก3 เมตรเนี่ย
ครับ
คือระยะเวลาที่เราจะเดินข้างให้มันถึงกันนะ เนี่ยโยนให้มันถึงกัน
คูณความยาวของแปลงนา
ครับตามสภาพของแปลงนาครับ
ครับนั่นก็คือแปลงนาทั่วไปนะฮะผู้ฟังครับแต่ว่าหลักก็คือ3
ครับ
เมตรนะฮะ
ครับ 3 เมตรก็พอดีครับ ให้เรากว้างถึงพอดีครับ
ภายหลังจากการโยนกล้าแล้วนะครับถัดจากนั้นมาฮะสภาพก็จะเป็นแบบนี้
อาทิตย์หนึ่งครับ
เท่าไหร่ฮะคุณพ่อ
อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่ง
1 อาทิตย์นะครับ
ครับ1 อาทิตย์มันจะเป็นลักษณะนี้
นี่เหมือนกับการ
การดำ
ดำนา
ครับ แต่เราใช้การหย่อน
แล้วเรียงสวยมากนะครับ
ครับคือ
ขนาดพื้นที่ก็เป็นไปตามสูตรเลย
ครับ
นะฮะ3 คูณความยาว
ความยาวตามสภาพที่นานะครับ
ใช่ฮะครับวันนี้นะฮะก็ได้ความรู้มากมายนะครับจากทางด้านของ ป่าชาวบ้านนะฮะคนเก่งที่เราได้มาแนะนำกันในวันนี้ครับอย่าลืมฮะติดตามรับชมนะฮะกันได้ทางเว็บไซต์นะครับที่ rakbankerd.com นะครับและวันนี้ทางทีมงานนะฮะต้องขอบคุณทางคุณพ่อบุญเที่ยงเป็นอย่างสูงนะฮะขอบคุณมากครับคุณพ่อครับ
ครับครับสวัสดีครับ